ช่วงหน้าหนาวที่จะใกล้มาถึงนี้ทุกคนมีจุดหมายปลายทางที่จะไปพิชิตกันแล้วหรือยังฮะ และในวันนี้ช่องเที่ยวส่งส่งจะแนะนำหนึ่งสถานที่ที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย
Love you more each day. Every smile that you give.
และในคลิปนี้พวกเราก็จะแนะนำรีสอร์ทที่สะดวกที่สุดต่อการมาพิชิตภูชี้ฟ้า
Heart beats when I see you.
หากใครมี plan ว่าหนาวนี้จะมาพิชิตภูชี้ฟ้า อยากให้ดูคลิปนี้นะฮะเพราะคลิปนี้เพิ่งถ่ายทำเดือนตุลาคม 2568 นี้เองครับ หากทุกคนพร้อมแล้วก็รับชม EP นี้ที่มีชื่อว่าไปกับพี่เถอะคนดี หนาวนี้ที่ภูชี้ฟ้า
Keep all your game. Highs and lows, highs and lows.
ทริปนี้เราจะไปภูชี้ฟ้านะ ไปเที่ยว
ค่ะ
เขายอดเขาที่สวยงาม ของจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการต้อนรับลมหนาวของปีนี้ด้วย
อืม
โอเค ถึงแล้วบรรยากาศร่มรื่นนะฮะก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางเรื่องราวระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้กัน
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราพาเพื่อนๆมาคาเฟ่เปิดใหม่เชียงรายกันครับ
เรียบร้อยค่ะได้เพจเจอร์มา
ก็คือเดี๋ยวสั่งเสร็จเขาก็จะตามด้วยเพจเจอร์ตัวนี้ใช่ไหม
อืม ครับ ใช่
เดี๋ยวเราไปเดินหาที่นั่งกันไหม
อืมอืม
เห็นที่นั่งน่านั่งหลายจุดเลย
ใช่เขาที่นั่งเยอะมาก
ที่นี่ทารานีเป็นคาเฟ่ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงรายเนี่ยประมาณ 20 นาทีนะฮะ จากที่ดูเมนูมาราคาอาหารส่วนใหญ่ก็จะไม่เกิน 100 บาทนะราคาดีมากๆ มีอาหารเช้าและเครื่องดื่มเหมาะกับการเริ่มต้นวันใหม่ของพวกเรามากๆ นอกจากอาหารและเครื่องดื่มจะอร่อยแล้ว จุดเด่นสำคัญของที่นี่คือความร่มรื่นฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ได้เห็นบรรยากาศจากโซเชียลเนาะก็คงอยากจะมาเช็คอินกัน และคนหนึ่งคนนั้นก็คือผมนั่นเองนะฮะ การใช้รถไฟฟ้านะครับเพื่อความมั่นใจก่อนขึ้นดอยขึ้นเขาทุกครั้งของพวกเรา เราจะต้องชาร์จแบตให้เต็ม 100% ทุกครั้งครับ คราวนี้ก็เช่นกัน 100% เดี๋ยวมาดูว่าจบ EP นี้เราจะใช้แบตไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100%แล้วไป
ครับ ไปครับ
เดี๋ยวไปถอดหัวชาร์จแล้วก็เตรียมตัวเดินทางขึ้นภูชี้ฟ้าตอนนี้เลย ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลย
นี่เราจะไปที่นี่ เอวาแคมป์ภูชี้ฟ้าเราจองที่นี่ไว้
โอเค
ถึงบ่ายโมง เพราะว่าตอนนี้ 11 โมงเนี่ยก็ใช้เวลา
เกือบ2 ชั่วโมงอยู่
1 ชั่วโมง 41
อืม
แต่ว่าเส้นทางที่เราจะไปอ่ะเห็นในกลุ่มหลายคนบอกว่า เส้นทางขึ้นอะไรนะ ชื่อว่าภูหลงถังอ่ะ มันจะเป็นทางชัน
อืม
ซึ่งเขาจะมีอยู่ 2-3 เส้นอยู่นะ 2-3 เส้นให้เราไปอ้อมไปอะไรเงี้ยแต่เราจะไปเส้นนี้แหละ
อืม ครับ
เราจะไปเส้นชันนี่แหละเพราะว่า
อืม
เขาบอกว่าหน้าหนาวที่ไม่มีฝนนะรถทั่วไปไปได้แต่จะชันแค่นั้นเอง
อืม อืม
ซึ่งเรื่องชันไม่กลัวเพราะว่าเป็นคนขับรถขึ้นเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วถ้าใครดูคลิปของพวกเรานะเราก็จะเที่ยวดอยเรียกเที่ยวป่าเที่ยวดอยซึ่ง
อืมอืม อืม
ดูจากเส้นทางที่เขารีวิวแล้วมันไม่ได้ยากอะไร
อืม
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเส้น สะมังกรภูหลงถังชื่อน่าจะประมาณนี้
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวเส้นทางให้ดูเลยว่ามันชันแค่ไหน
อืม
โอเคไป นี่นะครับทุกคนเส้นทางที่เขาบอกว่าชันนะฮะก็คือเป็นประตูสู่ภูชี้ฟ้าน่าจะเส้นนี้เนอะภูหลงถังฮะซึ่ง จริงๆแล้วหลายๆคนก็จะแนะนำให้ไปที่อำเภอเทิงก่อนแล้วค่อยปักไปภูชี้ฟ้าอีกทีหนึ่งก็ได้แต่ว่านะ ไหนๆเราก็เขาบอกว่ารถไฟฟ้าจะวิ่งขึ้นเขาได้ดีเนอะ ต้องลองนะฮะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่มีฝนตกนะถนนแห้งน่าจะไปได้แบบชิลๆสบายๆนะฮะซึ่งก่อนทางขึ้นเขาก็ได้เขียนไว้เลยนะฮะทางลาดชันโปรดระมัดระวังนะครับขู่ไว้มากมายนะทุกคนนี่ เห็นไหมเดี๋ยวซูมก่อน หินสไลด์นะไปได้ไม่ได้ห้ามแต่แค่บอกนะ สู้ๆ
ก็ วิวสวย แต่ว่า มึนเหมือนกัน
นี่ก็ไม่ได้ขับเร็วนะ
<laughs> อืมอืมอูขับรถไม่เร็วอยู่แล้วค่ะ
ขับไม่เร็วขับ
แต่ว่าทางเขาจะแบบ อย่างนี้ นิดนึงซึ่งหนูเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดทางโค้งเยอะๆก็จะเป็นโอ้โห ข้างหน้า อุ้ยสวยสวยสวยมุมนี้ดี
เหมือนน่านแล้วใช่มันเป็นถนนต่อกันน่านเส้นเนี้ย
อ๋อเหรอ
เขาพวกแนวเขาเนี้ยมันไปต่อถึงนู่นเลยสปันเลยบ่อเกลือเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้สวย
น่านไม่ใช่เชียงรายพะเยาน่านต่อไปเลย แนวเดียวกันหมด
สวยมาก แล้วก็ทางแบบนี้เยอะเนาะทางที่ขึ้นสูงๆอย่างเงี้ย
ก็ลองเขาเนาะลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้น
ใช่ใช่ เหมือนเล่นอะไรสักอย่างอยู่อะอยู่
<laughs> เลยเวียง
รถไฟเหาะ แต่โชคดีที่วิวสวยไง มันช่วยเขาเรียกว่าอะไรอะ
เราไปโฟกัสอย่างอื่น
ใช่ใช่มันทำให้เราไปโฟกัสอย่างอื่นได้
ไง
อุ้ยน่ารักก้อนเมฆเธอตรงเนี้ยมีครบทุกอย่างเลยอะ
เรา
ภูเขาก้อนเมฆ
ก็เคยพูดอย่างนี้แหละตอนเป็นน่านอ่ะเพราะมันเป็นเหมือนถนนลอยฟ้าเนอะ
อ๋อเหรอ อ่า
มันจะอยู่บนยอดเขา
อ่า
วิ่งอยู่บนเนินเขา
อ่า
แล้วก็เป็นฟ้าแล้วก็เมฆเลย
อืม
น่านก็อย่างนี้แหละ คิดถึงน่านนะน่าไป
อืม
ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลย
อืม ก็อีก14 นาทีถึง อีก9 โล ถึงผ่านมาครึ่งทางเป็นไงบ้างครับ
มีหนักช่วงแรก
อ่า
แล้วพอผ่านไอ้หมู่บ้านในภูหลงถังตรงช่วงโซนนั้นอ่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยังธรรมดานะไม่มีอะไรภูเขาเส้นภูเขาธรรมดา
อืม ก็แค่โค้งโค้งเยอะหน่อยนะ โค้งเยอะหน่อยแล้วก็มีขึ้นมีลง
ใช่ แต่ว่าสองข้างทางมันจะตีบมันจะแคบแล้วก็มีดินสไลด์
อ่า อ่า
ถ้าใครขับรถไม่เก่ง แนะนำให้ไปเส้นอำเภอเทิงก่อน
อืม อืม
วิธีไปก็คืออย่างที่บอกอ่ะพี่บอกไปในคลิปแล้วตอนช่วงต้นอ่ะ
อืม
ปักไปที่อำเภอเทิงก่อน แล้วก็วิ่งขึ้นมาก็จะอาจจะเป็นถนนเส้นหลักที่มันไม่ชันมาก
อืม อืม
แต่ว่า ระยะเวลาก็จะเลทออกไปประมาณ20นาที พี่ดูในแมป
แต่ขับง่ายกว่า
แต่ขับก็คงเป็นเส้นนี้แหละ
อืม อืมอืม
ก็คงเป็นเส้นนี้แหละแต่ไอ้เส้นภูหลงถังแค่นั้นแหละมันตัดตรงขึ้นมา
อืมอ่า อ่า
อ่า
เนี่ยดูในแมปก็ไม่มี
ไม่มีอะไรแล้วเส้นภูเขาปกติใช่
ยึกๆแล้ว อืม มาถึงที่พักกันแล้วค่ะทุกคน ลงจากรถมา อากาศเย็นเลย
เย็นเลย
เย็นเลย เย็นสบายมาก นี่ที่พักของเราในวันนี้
My love, my friend, you know, it's been a while with
อยู่บนหน้าผาเลย
อืม ใช่
I'm so tired of wanting, wanting more than this. I know it, but what am I to do? I need some space to breathe. So give me some room. Oh, my love, you're coming with me. I know you leave.
โอเคครับหลังจากเรามาถึงเนอะเราก็ พักผ่อนกันสักงีบหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา room tour ให้เพื่อนๆดูกันว่าที่ห้อง ที่เอวาแคมปิ้งภูชี้ฟ้าเนี่ยห้องเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างไปชมกันครับ
จ๊ะเอ๋ ห้องที่เราอยู่คือห้อง V1 นะคะ
อือป่ะ
เป็นห้องที่เป็นรูปแบบบ้าน นี่ก็พาไปดู เขาก็มีระเบียงกว้างๆนะ
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าห้องก่อน ห้องอยู่ทางด้านนี้
<laughs> พาทุกคนเข้าห้องเลยอ่ะ
ใช่รูมทัวร์ก่อน
อื ม โอเค
นี่ห้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราปิดม่านไว้ เดี๋ยวเปิดม่านให้ทุกคนดู อ่ะ จะได้เห็นชัดๆแสงสวยๆ ห้องรับแสงดีมากนะ นี่
อ๋อก็แปลว่านี่เห็นพระอาทิตย์ตกหน้าห้องเลย
แสงสวยเลย ใช่ค่ะ
เนอะถ้าเราแบบว่านอนเปิดม่านตอนเย็นก็คือ เห็นพระอาทิตย์ตก
อืม
จากปลายเตียงเราเลย
ใช่
แบบนี้
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ขอปิดก่อน
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตกไง
พระอาทิตย์ตกสวยมาก แต่ว่า
แต่ว่าไว้ก่อน
ตอนนี้ยังไม่ตก
อืม
ใช่ก็เลยปิดไว้ก่อนนะฮะทุกคน
อ่าฮะห้องก็เรียบง่ายเนอะแล้วก็ให้สีที่อบอุ่น
ใช่ใช่ใช
สีที่รู้สึก่ว่าอยู่แล้วสบายเพราะเมื่อกี้มาถึงปุ๊บเราพักอ่ะ
อืม
เผลอแป๊บเดียวหลับเลย
ใช
อื่มเห็นแดดแรงๆอย่างเงี้ยแค่ปิดม่านหวานเป่าพัดลมตัวหนึ่ง
อืม อืม
เย็นอยู่ได้
ใช่
โอเค
ก็ในห้องไม่มีแอร์เพราะว่าที่นี่อากาศเย็นอยู่แล้ว
เย็นทั้งวัน
แต่ว่ามีพัดลมแล้วก็มี สิ่งอำนวยความสะดวกครบอยู่นะมีชุดคลุมอาบน้ำมีที่วางของมีไดร์เป่าผมมีแปรงสีฟัน
อืม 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 อ่าฮะ
มีแบบตู้วางของโคมไฟโต๊ะแต่งหน้าก็มี
ใช่
ใช่แล้วก็มีโซฟาน่ารักน่ารักแล้วก็มุมดอกไม้ด้วย
โอ้โห
ระเบียงกว้างนะ โอ้โห วิวสวยมากก็คือเห็นวิวทั้งหมดเลยอะ กว้างๆเลย
อืม
อืม
วิวฝั่งนี้ก็จะเป็น
ครับ
จริงๆห้องเราอะหันหน้าฝั่งตรงข้ามกับอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้านะ
อืม
อ่าก็คือพูดง่ายภูชี้ฟ้าเป็นฝั่งตะวันออก
ค่ะ
ห้องเราพักเป็นฝั่งตะวันตกซึ่ง
อืม
อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าพรุ่งนี้เราจะพาน้องหวานเดินขึ้นดอย
อืม
กันด้วยโดนแน่
ได้ไม่กลัว
และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นที่เอวาแคมป์ภูชี้ฟ้า ซึ่งพอที่พักหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเนี่ย เราก็จะได้ชมพระอาทิตย์ส่องแสงสีทองผ่านทิวเขา ก่อนที่ดวงตะวันจะลับลาเราไป
But the thought makes me smile. I'm so tired of wanting, wanting more than this. I know it, but what am I to
พี่อู๋ครับ
หืม
มากินหมูกระทะได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอ โอ้โห
ใช่หวานทำให้พี่อู๋แล้วเรียบร้อยแต่คือจะบอกว่าพอขึ้นจากกระทะปุ๊บก็เย็นเลยนะ
อ๋อเตรียมให้แล้วแต่ว่าหมูเย็นใช่ไหม่
ใช เพราะว่าไม่เพราะว่าอากาศตอนเนี้ยเย็นแล้วขึ้นจากกระทะแป๊บเดียวก็คือ เย็นแหละ
อืม
ต้องรีบมากินไง
น้องหวานโฟกัสหมูกระทะอยู่นะฮะแต่ผมโฟกัสบรรยากาศอยู่ <laughs> เราน่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องแหละคือออกมาพี่กำลังโอ้โห
เอ้ยแต่แสงสวยมากเลยตรงนั้นอะเป็นสีส้มเลย
ใช่ก็คือตรงนั้นน่ะคือจุดที่พระอาทิตย์ลงตรงนั้นเลยนะ
ใช่เมื่อกี้แบบฟ้าระเบิดด้วยเรียกว่าฟ้าระเบิดได้ไหมเมื่อกี้
อืม
อืม
โอเควันนี้พระอาทิตย์ตกที่หน้ารีสอร์ทของเราเนี่ยสวยมากนะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกที่เรารีวิวไปเมื่อตอนเย็นนะ คือ หน้ารีสอร์ทเราจะหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ตกเราจะเห็นเส้นขอบฟ้าตอนเย็นอย่างเงี้ยทุกวันนะถ้าวันที่ฟ้าเปิดอืม
อืม
นี่ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะ6 โมงกว่าๆแต่ว่ายังไม่เห็นแมลงเลยนะ
อืม
ยังไม่มีแมลงเลยปกติแบบบางที่มันจะเป็นแมลงเยอะใช่ป่ะ
ใช่
ที่ข้างล่างเขาก็เป็นเหมือนไร่ผักอะไรสักอย่างนะ
อืมใช่
ก็ไม่มีแมลงนะมีตั๊กแตนตัวเดียวตอนที่เรานอนแค่นั้นเอง
เออใช่ตั๊กแตนย่องย่อง
อืม
ไม่รู้ตั๊กแตนอะไรแต่มันย่อง
<laughs> ตัวใหญ่อยู่
อืม อืมกรอบ
กรอบเลยฮะ
หมูย่างมันกรอบเลยอะ
เดี๋ยวเราจะกินให้ทุกคนดูอีกแล้วเหรอ
<laughs>
อ่ะ ต่อไปเราทำคลิปเรา
อืม
จะเป็นกูรูด้านหมูกระทะแล้วนะ จริงไหม
ใช่
เพราะว่า ทุกที่ที่รีสอร์ท เขาจัดมื้อเย็นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนใหญ่เขาก็จัดหมูกระทะเราทุกคน เพราะทุกคนกินง่าย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ใช่แล้วก็เราเหนื่อยๆมาเราก็ไม่ต้องออกไปหาอะไรกินไง ส่วนใหญ่เราก็เลยจะแบบ
ใช่ใช่
เอาเลยเอาเซตหมูกระทะเลย
ใช่เขาก็เสนอขายแบบ
เสนอขาย
เสนอขายเลยว่าเย็นนี้รับหมูกระทะไหมครับอย่างเดียวเลย
อืม
อย่างเดียวเลย เราก็ต้องรับ
อืม
เพราะเรามาถึงเราก็ กลายเป็นชอบไปแล้วอะ
อืมใช่
มันถึงแบบอยากชิม
หมูกระทะของที่นั่นที่นั่นใช
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้
่
<laughs> เขานู้นเขานี้ พรุ่งนี้เช้าอะ เดี๋ยวเราสัญญากับเพื่อนๆว่าเราจะตื่นเช้า
ตื่นเช้ามาก
<laughs> เราจะตื่นเช้านะเพราะเราจะไปล่าหมอกกัน
ค่ะ
ที่ยอดภูชี้ฟ้ากันนะแล้วก็เป็นครั้งแรกใน หลายปีเลยนะที่จะพาน้องหวานขึ้นยอดดอย
ใช
นะแต่ถึงจะเป็น
่
mini trek
mini walk เออ mini trail เหรอ
mini hiking
อ๋อ
hiking เรียก hiking ก็คือแบบเบาๆ
อื ม
mini hiking ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่จะพาน้องหวานขึ้นไปนะฮะพอดีพวกเราจะเดินออกมาเติมน้ำแข็งนะฮะก็เลยนี่ฮะให้ดูบรรยากาศที่รีสอร์ทเอวาแคมป์ภูชีฟ้านะว่ายามเย็นเป็นอย่างไรด้านหน้าเขามีร้านขายหมูกระทะด้วยนะก็คือ ใครไม่ได้พักแต่จะกินหมูกระทะที่นี่พร้อมให้บริการครับ
These skies have a different light. Why noise that keeps me up at night? I can't help but
นี่คือบรรยากาศหน้าที่พักเราก็มีหมอกบางๆเนอะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่า บนภูชีฟ้าเราจะเจอหมอกไหมซึ่งที่พักของเราเนี่ยจะอยู่ตรงทางเข้าอุทยานเลยนะตอนนี้เราก็ถึงตัวหน้าด่านอุทยานแล้วแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่คิดเงินนะครับเราสามารถขึ้นไปชมฟรีได้เลย สรุป
ครับ
ลงไปไม่ได้จ่ายตังค์นะ
อ้าว
ขึ้นฟรีดูฟรีใช่แต่ว่าน้องเขาบอกบริจาคได้
อ๋อเหรอ อ๋อก็เลยบริจาคไป
ก็บริจาคเขามีตู้อยู่
โอเค
ให้เจ้าหน้าที่
อ่ะ
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่
อ่ะโอเคแต่ตอนนี้ถ่ายเรามืดนิดนึงนะทุกคน
ไม่เป็นไรได้ยินเสียงก็โอเค
เช้ามาก
<laughs> ไปกันต่อ ด้านบนมีลานจอดและก็ถนนดีทั้งเส้นเลยใช้เวลาเดินทางจากที่พักขึ้นไปยอดเนี่ยแค่5 นาทีเท่านั้นเองครับ
เช้าแล้ว แล้วเราก็ มา ถึงจุดจอดรถแล้วค่ะ ก็ตรงจุดจอดรถเนี่ยเขาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารนะ แบบอุปกรณ์เสริมต่างๆ เผื่อใครมาแล้วไม่ได้ซื้อหมวกซื้อถุงมือรู้สึกแบบหนาวก็
อ๋อนี่
สามารถซื้อตรงนี้ได้ แล้วก็มี
ชุดนี้ที่นี่เลยเหรอหมวก
ไม่เอาหมวกซื้อที่นี่
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่แล้วก็มีอาหารด้วย
อ๋อเหรอ เพิ่ง costume เมื่อเย็นนี่เองเหรอขึ้นมาซื้อเมื่อเรามา survey รอบหนึ่ง
ใช่
เพื่อที่ตอนเช้าจะได้รู้ว่ามาจอดยังไง
ใช่ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูน่าจะเวลาหนูหนาวแล้วเวลาหนาวหัวมันทรมาน
เอาไปดีกว่า
ใช่ โอเคไปเราเริ่ม
เราจะให้กวางเป็น
เดินกัน
cameraman
โอ้โหเมื่อย
<laughs>
<laughs> มันไม่ใช่แค่กล้องโทรศัพท์นะทุกคนมัน
ร้องเลยเหรอ่ะ ร้องแบบไม่เอาอ่ะ
เพราะว่าพี่อู๋เขาจะติดกับขาตั้งกล้อง ก็คือหนูต้องแบกขาตั้งกล้องมือเดียวพูดไปอย่างนี้ตลอดทางเอาไม่ได้อุ้ยแต่แสงข้างหลังสวยเมื่อเช้าหน้าที่พักเราแอบเห็นหมอกไกลๆด้วย
ลมแรง
อ้าว
หน้าที่พักเราลมแรงเลยหมอกมันตีหมอกไปหมด
ใช่อันนี้ก่อนขึ้นเขามีจุดเข้าห้องน้ำนะคะ
นี่ห้องน้ำ
ใช่เผื่อใคร
แต่เราเข้ามาแล้ว
อยากเข้าห้องน้ำสะอาด ดูทำใหม่ ใช่แต่เราเข้ามาแล้วโอเค
รู้ป่ะทำไมเราเข้ามาแล้วเราไม่ห่วงเลยเพราะว่าที่พักเราอยู่ใกล้ ทางขึ้นเลยก็คือ
เออใช่
ก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ
แบบนิดเดียวอ่ะ
ออกจากห้องสตาร์ทรถขับขึ้นมาประมาณไม่เกิน10 นาที
ใช่
ก็ถึงแล้ว
ใช่
อะไรอย่างนี้ประมาณนี้
Resist. It's been so hard, but no, I wanted to stay. Caught us off guard. There was no other way. Did you wait?
750
อ้าวใครบอก300วะ
รีวิวทางเดินไปเรื่อยๆเลย
ทางอ่ะเดินง่าย
ง่ายๆทางใหญ่กว้าง
ใช่แต่
ต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบ หลายพันคนได้ ตอนที่เราเดินมา
ไม่
เฮ้ยทำไมมันเขียนว่า450เมตรแล้วอะ
อีก450เมตร
ทำไมมัน300เร็วจังอะ ไม่จริง
อาจจะจริงก็ได้นะ โอ้ อาจจะจริงก็ได้ให้มันจริงเถอะ
ไม่จริง
เท่าแบบเมื่อกี้อีกทีนึง
พี่ว่าได้ประมาณ100 เมตรให้มันถึงเมื่อกี้
จริงเหรอ
แค่นี้เอง เอาให้
เชื่อไป
ขอเชื่อป้ายแล้วกันนะ
<laughs>
อย่าเชื่อความรู้สึกนะ
ใช่
โอเคไป ไปกันต่อข้างหน้าเป็น เนินดันยาวๆเลยโอเคหันไปปึ๊บลุย
หนูนั่งพักก่อน
ได้ไป
ใต้ต้นนี้ก็สวยนะ
ต้นไหน
ต้นเนี่ย
สนเนี่ย
เป็นสนแบบ เป็นสนแบบเป็นพุ่มอ่ะ
มันก็เป็นอย่างนี้แหละสนหนาวอ่ะ มันก็ตรงนี้แหละ
หรอ
ที่เราเห็นก็คือสนนี่แหละ อ่ะ
เอาไม้ใกล้ๆใจหนู
อ๋อ
จะได้ยินไหม
ตึ๊บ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 เนี่ย ไม่ได้ยินหรอก แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
เห็นยอดแล้วเห็นยอดแล้ว ระวังนะขอบเป็นหน้าผาเนี่ย
อืม
โหหมอกเพียบเลย
ว้าว ข้างหลังเรา
โอ้ข้างหลังหมอกแท้ๆเลยนะ
ใช่
ของแท้ทำเสียงสดชื่นหน่อยดิ
ของแท้
สดชื่นของแท้
ของแท้
เออเราเป็นนักแสดง
สดชื่น
สดชื่น
ไม่เหนื่อยเลยทุกคน
เอาจริงไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยพี่ว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยคือหนูอ่อนตัวเอง
ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนั้น
หวานเขาไม่ค่อยได้เดินเขามาก่อน
ใช่มันเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
ก็จะแพ้ความสูงนิดนึง
ใช่
อย่าหมุนเยอะนะเมาเมาร่วงไปนะ หมุนไปหมุนมา
เอารูปก่อน
โอเคหนึ่งรูปนะ
You don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you in my mind.
ฝั่งนู้นเราเป็นฝั่งประเทศลาว
อ่า
เป็นประเทศลาวหมอกลาวอะ
อ่า อ๋อเหรอ
เออเรามาดูหมอกของบ้านเขาเนี่ย
เวลาเรามาตามแบบเขตชายแดนปุ๊บแบบหมอกมันจะสวยมันจะแบบนี้เนาะ
ใช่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  นี่ป้ายข้างหลังเนี่ยโอ้โหดูหมอก ปุ๊บปุ๊บ
แต่มันย้อนแสงอะนะทุกคนบางทีก็อาจจะไม่เห็นหมอกแบบเวลาที่มันพระอาทิตย์แยงเข้ากล้องอะ
อ่าย้อนแย้ง
ย้อนแยงย้อนแยง
<laughs> โอเคคนก็ไม่เยอะนะช่วงนี้วันนี้เป็นวันธรรมดาที่เรามา
อืม ใช่ค่ะ
ผมถือว่าไม่เยอะถือว่าไม่เยอะถือว่าปกติผัดกันถ่ายได้นี่
อืม ประมาณ ประมาณนี้
นี่ สรุปตอนนี้กี่โมง
6 โมงโอ้ย7 โมง
แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ 40 นาทีนะมาถึงจุดนี้ อันนี้เดินแบบ slow มากนะ
ชิวๆชิวๆ
เดินแบบชิลมากนะเดินแบบเดินหยุด
เพราะว่าน้องพักบ่อยอืม
เดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดแล้วก็ถ่ายรูปด้วย ถึงแล้วยอดภูชี้ฟ้าในเดือน ปลายเดือนตุลาเขาเรียกว่าหนาวแรก
I'm nervous that it's you.
นี่ ถ่ายรูปด่วนรอรับได้เลยโอเคนี่อันนี้เป็นถ่ายรูปด่วนคุณลุงถ่ายให้หลายรูป
อืม นี่
ให้เลือกได้ใช่ไหมคะ
เลือกได้
เลือกได้กี่ใบ
ก็เลือก ช่อสองใบก็เอาสองใบก็
อ๋อใบละเท่าไหร่คะ
ใบละ50
ใบละ 50 อ๋อ
สองใบก็ 100
It's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm
นี่ ตรงปกแน่นอน <laughs> เพราะว่าเป็นถ่ายแล้วปริ้นเลยแบบไม่ผ่านเหมยตู้ทุกคนแต่สวยนะนี่
It's you, oh you. The second I saw you, I'm nervous that it's you. I'm nervous. I'm nervous.
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลาก
I'm just saying.
และตอนนี้พวกเราก็ลงมาที่รีสอร์ทของพวกเราที่เอวาแคมป์ภูชีฟ้ากันแล้วนะฮะ ณ ตอนนี้ห้องพักมีอยู่ 4 ห้องนะครับ ก็คือก็ให้ความเป็นส่วนตัวดีเนอะไม่เยอะเกินไป ราคาเริ่มต้นที่นี่ก็อยู่ 1,500 บาทนะฮะ รวมอาหารเช้าด้วย นอกจากบรรยากาศดีๆ อาหารเช้าอร่อยที่นี่ยังเสิร์ฟกาแฟดริปให้ด้วยนะฮะ ก็คือถูกใจคอกาแฟอย่างผมเลยก่อนกลับบ้านไม่ต้องไปแวะร้านกาแฟเนอะดริปเองทานเองอร่อยเองเลยฮะ สุดยอด
In the endless memories of the end right from the start. You're an obsession.
ส่วนด้านหลังที่เห็นนั่นคือต้นนางพญาเสือโคร่งนะฮะ คิดว่าเดือนมกราเนี่ยเราจะต้องได้เห็นดอกนางพญาเสือโคร่งเต็มภูชี้ฟ้าแน่นอนครับ โอเค เราพักที่นี่นะ
เอวาแคมป์ภูชี้ฟ้า
ชี้ฟ้า ก็เดี๋ยวกลับแล้วฮะ
ครับ
ก็ระยะทางอีกยาวไกล
ไกลจริง
สู้ๆไหม คนนั่งสู้ๆไหม
โอ้สบาย
ฮึบ ฮึบ
หนูหลับ ตลอดทาง
<laughs> โอเคแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สรุปการใช้ไฟของคลิปนี้นะครับ เราเริ่มต้นที่ 100% เต็ม ตอนนี้เราก็ลงมาจากภูชี้ฟ้าเป็นพื้นราบแล้วเนอะ ก็เหลืออยู่ที่ 59% แต่กว่าจะเจอตู้ชาร์จนี่อีกไกลเลย แนะนำก่อนขึ้นแบตเต็ม100ดีที่สุดครับ